นิยายเรื่องเรียกข้าว่าคุณหนูอันดับหนึ่ง กล่าวขานกันว่าเซียฟังเฟยเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งเมืองเยี่ยนจิง บิดาเป็นนายอำเภอถงเซียงแห่งเมืองเซียงหยาง มีน้องชายหนึ่งคนชื่อว่าเสี่ยเจา นางแต่งงานไปกับเซินอี้หยง บัณฑิตยากจนคนหนึ่ง ซึ่งต่อมาเขาก็สอบเป็นจองหวนได้ มีการฉลองจัดงานเลี้ยงขึ้นในบ้าน นางจำได้ว่าดื่มเหล้าไปเพียงหนึ่งจอกก็มึนเมาไร้สติ รู้ตัวอีกครั้งก็มีผู้ชายอื่นเข้าไปอยู่ในห้องนอน นางถูกวางแผนว่าคบชู้สู่ชาย จึงถูกจับขังไว้ในห้อง หลังจากนั้นเซินอี้หยงก็ไม่ได้มาพบนางอีกเลย สุดท้ายก็มีแต่องค์หญิงหยงหนิงที่เข้ามาหานาง องค์หญิงก็พูดเรื่องการตายของน้องชายของนาง และยังเล่าอีกว่าพอบิดานางรู้เรื่องการตายของน้องชาย บิดาของนางก็เสียสติไปทันที ตอนนี้ก็เป็นคราวของนางแล้วที่จะจบชีวิตลง แม้นางดิ้นรนอย่างไรก็สู้แรงของพวกบ่าวไพร่ไม่ได้ นางเหลือบมองข้างหน้าต่างก็จำเงาของเซินอี้หยงนอกหน้าต่างได้ พวกบ่าวรับใช้ก็คล้องผ้าไหมรัดแน่นอยู่รอบคอของนาง ในที่สุดนางก็จบชีวิตลง กล่าวถึงครอบครัวของท่านมหาอำมาตย์เจียงหยวนปัว อยู่กับภรรยารองจี้ซูหลัน มีลูกสาวหนึ่งคนคือคุณหนูสามเจียงโย่เหยา เมื่อ8 ปีที่แล้ว คุณหนูรองเจียงหลี ถูกกล่าวหาว่าจงใจผลักจี้ซูหลันซึ่งตั้งครรภ์จนลูกชายในท้องต้องแท้งไป เจียงหลีจึงถูกส่งไปอยู่ที่สำนักนางชี ทนทุกข์ทรมานในสำนักนางชี นางได้ข่าวว่าคู่หมั้นของนางได้ถอนหมั้นไปแล้ว และไปหมั้นกับน้องสาวแทน นางจึงกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย เซียฟังเฟยลืมตาอีกครั้งก็มาอยู่ในร่างของเจียงหลีบนสำนักนางชีแล้ว สาวใช้ข้างกายที่ชื่อถงเอ๋อกำลังร้องไห้คร่ำครวญอยู่ข้างกาย นางกลายเป็นเจียงหลีไปแล้ว เจียงหลีเป็นลูกของฮูหยินใหญ่เย่เจินเจินที่ตายไปแล้ว ตระกูลเย่ข้างมารดาของนางมีฐานะร่ำรวยอยู่เมืองเซียงหยาง เจียงหลีนางจับได้ว่าซือไท่แห่งสำนักนางชีคบชู้สู่ชาย และบังเอิญให้ฮูหยินหลิวแห่งจวนเฉิงเต๋อหลังมาที่สำนักนางชีพอดี นางจึงจัดให้ฮูหยินได้พบได้เห็นการคบชู้สู่ชายของซือไท่พอเรื่องล่ำลือออกไปแล้ว ซือไท่ถูกจับกลับไปรับโทษ ส่วนคุณหนูเจียงนั้น หลิวฮูหยินซึ่งเคยรู้จักกับมารดาของเจียงหลี ก็ได้ติดต่อกับครอบครัวตระกูลเจียง รับนางกลับจวนไป เจียงหลีแต่เดิมนั้นเป็นคนใจร้อนโผงผาง แต่เซียฟังเฟยเป็นคนสุขุมฉลาด จึงทำให้บิดา คือท่านมหาอำมาตย์เจียงหยวนปัว เห็นว่านางน่าจะสำนึกผิดในครั้งก่อนที่ผลักมารดาเลี้ยงจนแท้งบุตร เซียฟังเฟยในร่างของเจียงหลีก็ใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับเรื่องราวและที่ทางในจวนตระกูลเจียง เจียงหยวนปัวคิดจะหาอาจารย์ดีๆมาสอนหนังสือให้เจียงหลี แต่เจียงหลีก็ยืนยันว่าอยากจะไปเรียนที่สำนักบัณฑิตหญิงหมิงอี้ถาง การเรียนการสอบในสำนักบัณฑิตหญิงนั้น เจียงหลีได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งใน3วิชาแรก ชื่อเสียงจึงเลื่องลือเข้าไปถึงในวัง ไปจนถึงสู้กัวกง ไปจนถึงองค์หญิง และไปจนถึงเซินอี้หยง ซึ่งในวันที่มีการประชันการดีดพิณ ทั้งสู้กัวกงและเซินอี้หยงก็เข้าร่วมเป็นผู้ตัดสินอีกด้วย เมื่อนางบรรเลงเสร็จก็สบตากับสู้กัวกง สู้กัวกง บุรุษรูปงามผู้มีอารมณ์แปรปรวน กำลังมองนางอย่างพิจารณาคล้ายดั่งกำลังค้นหาความลับซ่อนเร้น ส่วนเซินอี้หยงพอฟังเสียงพิณก็ให้คิดถึงเซียฟังเฟย จนทำให้องค์หญิงหยงหนิงก็ริษยาพานเกลียดชังไปถึงเจียงหลีที่อยู่บนลานแสดงด้วย เจียงหลีได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมตระกูลเย่ญาติข้างมารดา ไปพบท่านยายและท่านอาที่เมืองเซียงหยาง แต่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงก็เพื่อจะไปเคารพศพของบิดาในชาติที่แล้ว แต่กลับได้ข่าวว่าบิดาของนางยังมีชีวิตอยู่แต่เสียสติ นางกับชาวบ้านและสู้กัวกง ได้ร่วมกันช่วยเหลือท่านนายอำเภอเซียหวายหยวน พร้อมทั้งพากลับมายังเมืองหลวง เพื่อร้องเรียนต่อฮ่องเต้ให้คืนความเป็นธรรม ให้อดีตนายอำเภอเซียหวายหยวนพ้นข้อกล่าวหาว่ายักยอกเงินหลวง โดยมีชาวบ้านมาร่วมเป็นพยานกันมากมาย ในที่สุดท่านนายอำเภอก็พ้นโทษ แต่ก็ยังคงเสียสติอยู่เหมือนเดิม เจียงหลีได้นำเซียหวายหยวน อดีตบิดาไปฝากไว้ที่บ้านตระกูลเย่ในเมืองหลวง และนางก็หมั่นไปดูแลอยู่เสมอๆ ในคดีของนายอำเภอเซีย บิดาของเซียฟังเฟย มีการพัวพันไปถึงองค์หญิงหยงหนิงว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ซึ่งองค์หญิงหยงหนิงเป็นน้องสาวแท้ๆของเฉิงอ๋อง ฮ่องเต้ไม่ไว้วางใจในเฉิงอ๋อง เพราะได้ข่าวว่ามีการซ่องสุมกำลังพลอาจจะก่อกบฏได้ จึงมักจะให้สู้กัวกงตามสืบในเรื่องเหล่านี้อยู่เสมอ เพราะฮ่องเต้ต้องการกำจัดทั้งองค์หญิงหยงหนิงและเฉิงอ๋อง ส่วนซู่กัวกงก็คอยจับสังเกตเจียงหลีว่าให้ความสนใจต่อเซินอี้หยงจึงถามว่า นางหลงรักเซินอี้หยงหรือแต่นางก็ตอบว่าเซินอี้หยงคุณสมบัติทั้งหน้าตายังเทียบเท่าซู่กัวกงไม่ได้เลยหากต้องสนใจคนธรรมดาอย่างเซินอี้หยงมิสู้ลุ่มหลงบุรุษเก่งกาจอย่างท่านกัวกงมิดีกว่าหรือ คำตอบนี้จึงทำให้ซู่กัวกงหัวเราะแล้วว่าเจ้าช่างปากหวานปานน้ำผึ้งยิ่งนัก กล่าวถึงจวนตระกูลเจียงก็เกิดเรื่องขึ้นอีกเมื่อเจียงหยวนปัวรู้ความจริงที่จี้ซูหลันภรรยารองเป็นผู้สังหารภรรยาเอกที่เป็นแม่แท้ๆของเจียงหลีสังหารลูกสาวคนโตลูกสาวของอีเหนียงอีกทั้งยังมีชู้จนตั้งท้องลูกชายและวางแผนตกบันไดทำให้ลูกชายชู้เสียชีวิต โดยผลักความผิดไปให้เจียงหลีว่าเป็นคนผลักทำให้เจียงหลีถูกส่งไปอยู่สำนักนางชีถึง8 ปีจี้สุหลันจึงถูกพิพากษาโดยเจียงหยวนปัวให้ขังนางไว้ในห้องแต่แล้วในที่สุดผู้หญิงผู้เฒ่าก็ให้คนนำยาพิษไปบังคับให้จี้สุหลันดื่มแล้วแจ้งกับคนภายนอกว่าผู้หญิงในตระกูลเจียงป่วยตายกระทันหัน องค์หญิงหยงหนิงรักใคร่ไหลหลงในตัวเซินอี้หยงแม้จะไปมาหาสู่กันบ่อยๆแต่ก็เป็นความลับจนวันหนึ่งเจียงหลีวางแผนให้นางกินยาที่เหมือนกับเป็นการตั้งครรภ์นางจึงขอให้ไทเฮาแจ้งว่านางอยากแต่งงานกับเซินอี้หยงแต่ฮ่องเต้กลับเปลี่ยนตัวเจ้าบ่าวเป็นคุณชายใหญ่ตระกูลหลี่เซินอี้หยงรู้สึกผิดหวังเมื่อมีการประกาศเรื่องการแต่งงานแต่เขาก็ไม่ได้รักองค์หญิงแต่ก็หวังเป็นบันไดขึ้นหาเฉิงอ๋องให้ตนเองก้าวสูงขึ้นองค์หญิงก็บอกว่านางรักเขาและกำลังมีลูกกับเขาแต่แต่งงานตามราชโองการในนามเท่านั้นอีกไม่นานพอเฉิงอ๋องก่อกบฏแล้วนางก็จะเลิกยุ่งกับคุณชายหลี่จิ่งแล้วก็มาอยู่กับเขาแต่ความคิดของเซินอี้หยงสำหรับนางแล้วก็คือจบกัน แต่งเข้าตระกูลหลี่ไปไม่นานยาตั้งครรภ์ก็หมดสภาพนางก็เหมือนแท้งลูกจึงเสียใจมากเรื่องราวก็ร่ำลือไปถึงชาวบ้านว่าองค์หญิงมีลูกกับเซินอี้หยงก่อนจะแต่งงานให้กับตระกูลหลี่ซึ่งก็เข้าแผนของเจียงหลี่การพัวพันขององค์หญิงและเซินอี้หยงจะพาไปสู่การไขข้อสงสัยในการตายของเซียฟังเฟย ในที่สุดองค์หญิงก็ถูกปลดเป็นสามัญชนส่วนเซินอี้หยงก็ลาออกจากการเป็นขุนนางเพราะอับอายแต่ถึงแม้จะปลดเป็นสามัญชนก็ถูกจับอีกครั้ง เพราะบิดาของเซียฟังเฟยความจำดีขึ้นแล้วได้ฟ้องร้องนางและเซินอี้หยงร่วมกันสังหารเซียฟังเฟยและเซียเจาส่วนเจียงหยวนปัวก็ฟ้องร้ององค์หญิงว่ากักขังทรมานและควักลูกในตาของคุณหนูสามเจียงเย่าเหยาที่บังเอิญไปรู้ความลับขององค์หญิงอีกทั้งองค์หญิงสร้างคุกส่วนตัวกักขังผู้คนจนสุดท้ายทำให้องค์หญิงถูกพิพากษาลงโทษประหารพร้อมกับเซินอี้หยง เจียงหลีก็ได้เข้าไปสนิทสนมในจวนของซู่กัวกง นางจึงไปมาหาสู่กับเขาบ่อยๆ วันหนึ่ง นางได้พบชายหนุ่มที่พิการนั่งบนรถเข็นที่อยู่ในช่วงกำลังรักษาตัวอยู่ นางจำได้ว่านั่นคือเสียเจา น้องชายของนางในชาติที่แล้ว ซู่กัวกงเมื่อเข้าไปในคุกขังนักโทษส่วนตัวขององค์หญิงหยงหนิง ได้พบเขาจึงนำออกมารักษาไม่คิดว่าจะเป็นเสียเจา นางดีใจมากจึงบอกความลับกับน้องชายว่า นางก็คือเซียฟังเฟยพี่สาวของเขาที่มาเข้าร่างของเจียงหลี ซึ่งซู่กัวกงก็ได้ยินเรื่องที่นางเล่าด้วยเช่นกัน พร้อมกับคิดว่านางจะแจ้งเรื่องนี้ให้กับบิดาทราบอีกด้วย เฉิงอ๋องก่อกบฏแล้ว ฮ่องเต้จึงมีคำสั่งให้ทัพของเซี่ยจิ้นอ๋องเข้ามาช่วย เซี่ยจิ้นอ๋องมีลูกชายและลูกสาวชื่ออินจือหลีและอินจือฉิง เมื่อชนะศึกเซี่ยจิ้นอ๋องจึงขอรางวัลจากฮ่องเต้โดยขอให้พระราชทานสมรสแก่ลูกชายของเขากับเจียงหลี แต่ฮ่องเต้ก็บอกเขาว่าเขาขอช้าเกินไปเพราะก่อนหน้านี้ซู่กัวกงขอพระราชทานสมรสให้เจียงหลีก่อนเขาไปแล้ว กล่าวถึงความสัมพันธ์ของไทเฮาซึ่งก็ไม่ใช่พระมารดาแท้ๆของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน มารดาแท้ๆของฮ่องเต้ได้ถูกไทเฮาสังหารไปแล้ว ฮ่องเต้ก็เก็บความแค้นนี้เอาไว้ในใจ ส่วนซู่กัวกงก็แค้นไทเฮาและเซี่ยจิ้นอ๋อง ซึ่งทั้งคู่ได้ลักลอบเป็นชู้กัน ทั้งคู่ก็เป็นผู้สังหารบิดามารดาของเขา พอเซี่ยจิ้นอ๋องและลูกชายอินจือหลีก่อกบฏจะยึดบัลลังก์ซ้ำรอยของเฉิงอ๋อง ซู่กัวกงจึงยกทัพไปปราบ ซู่กัวกงสังหารเซี่ยจิ้นอ๋องและอินจือหลี แต่การศึกในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการศึกที่ใหญ่หลวงนัก ซู่กัวกงได้หายไประหว่างทำสงคราม เจียงหลีนางรอคอยเป็นเวลานาน และบอกกับทุกคนว่าหากเขาไม่กลับมาอีกนางก็จะอยู่โดดเดี่ยวเช่นนี้ตลอดชีวิต แต่แล้วในที่สุด1 ปีผ่านไป ซู่กัวกงก็ได้กลับมาพบกับเจียงหลีในเทศกาลโคมไฟ ความรักของทั้งสองก็จบลงอย่างมีความสุขสมบูรณ์ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ